มาปลูกลงไป มันจะเกี่ยวพันกับแต่บ้านก็ต้องมาร่วมมือพร้อม
แล้วเราแบ่งให้ชาวบ้านมาดูแลหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะมาดูอย่างนี้เหรอคะแล้วแต่ว่าใครจะเข้ามา
ความจริงกับของโมของ ไทบ้านน่ะมาดูแลผู้ใหญ่บ้านแต่มันยังมันนี่แต่หลวงพ่อนี่เฮ็ดซอยกัน
ครับ เพราะว่าวันนั้นผมไป
กันเขามาเห็นเขาก็ว่าโอ้หลวงพ่อเราขยันนะโอ้ยเขาสบาย
ไปสอบถามมันผู้ใหญ่บ้านอยู่ <laughs> ผู้ใหญ่บอกว่าไปวัดเลยไปวัดเลย
อ่า หน้าที่ของชาวบ้านโดยตรงนั่นล่ะอืม แล้วก็ ชาวบ้านธรรมดาเขาต้องเอามาหดมาเห็นนี่ซอยอันนี้หลวงพ่อคันว่าเห็นหลวงพ่อเผาเนี่ยมันก็เบิ่งเบิ่งสิมันก็เบิ่งบ่ได้มันบ่งาม จำเป็นก็ต้องเฮ็ด
ครับ
อันนี้กันเมื่อเจ้าว่ามาเนี่ยหลวงพ่อก็ไปขูดหินขูดหยัง เฮ็ดงานมื้อนี้เด้ มามามาต้องมาแห้งไปไปงานเขาเจ้ามาต้องมาแห้งมาเห็นมันกันกู ถ้าเนี่ยมาแรงมังหันโอ้ จนน้ำสาเนี่ยน้ำสานี่ก็เอาจากคลองเลยเอาจากซี่ เนี่ยเอาจากซี่มาเนี่ยมาลงสานี่ไว้ขาดน้ำมดกับสมุนไพร
แล้ววันอาทิตย์คนที่มาเรียนกศนนี่เขาก็จะมาช่วยกันทำอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่า
เขามาเขาก็มาพัฒนาช่วยอยู่
มา
แต่เมื่อได้เขามาคุมเขามาแล้วเขามาเขาก็ให้ทำสะให้แก้หญ้าแก้หยังลกหญ้าแก้หยังออกแล้ว เขาก็มาเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ เรียนละเทีย สองเทียยังสิ แต่ว่า เฮ็ดประจำกับผู้เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดก็เป็นผู้ประจำ เฮ็ดเสียงกับของแนวเดียวนี้ มันมีสาน้ำไป
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่อาจารย์ในหม้อแล้วมาซื้อที่อยู่แถวๆนี้ ซื้อที่รอผู้ดิ
มาได้หมด
ซุ่มนึงก็มาเฮ็ดอีหยังอ่ะฝังทออยู่นี่แหละฝังฝังอยู่นี่เด้ มากวนจะปูนล่ะ เขาเจ้าก็ไม่บ่มีที่ที่ไปลงเขาเจ้าก็มาฝังถังมานี่
อืม
พวกกันนี่พวกกัน เขาเจ้ามาสี่หาคน มันก็เรื่องบ้าน บ่แม่นว่าหมู่เจ้ามาประชาสัมพันธ์ เบิ่งก็ว่ามาผู้ก็สิประสานงานไปทางอาจารย์นี่คือกัน เพราะว่ามีนักศึกษามาสาธิตมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ แล้วก็สิขอพักขอแรงไป